คือลูกของตัวเองเนี่ยก็ให้ฝึกนั่ง car seat ตั้งแต่เป็น baby เลยนะคะเป็นเด็กทารกแบบนี้เลย
อืม ครับ
แล้วมันไปเห็นออกดอกออกผลตอนไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไปเที่ยวภูเก็ตคุณสมพรสังพันธ์จำได้เนาะที่
อ๋อ ยังไง
ครับ
อ่
ฉันจัดราย
ครับครับอ่า
า
การอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือตอนนั้นเองเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอารถไปดังนั้นนั่งเครื่องบินกันไปเนี่ยแล้วก็ไปลงรถปั๊บก็จะมีไปเช่ารถตู้กันใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับ
ไปเช่ารถตู้กันเนี่ยรู้เลยค่ะว่า car seat สำคัญกับพ่อแม่ผู้ปกครองมากๆนะคะเ
อื
อ๋อ
ม
พราะว่าเด็ก3ขวบ1คนเนี่ยนะคะจะเดินทั่วบริเวณรถตู้หมดเลยนะคะ
อ๋อ อยู่ไม่สุข
อืม
ใช่ไม่หยุดเลยนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าอันนี้มานั่งตักคนนั้นคนนี้ก็ไม่อยู่จริงๆเอาไม่อยู่แต่พอเมื่อไหร่ก็ตาม landing ลงมาที่กรุงเทพแล้วใช้รถตัวเองที่มี car seat อะค่ะกลายเป็นคนละคนเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกลิงกลับมาเป็นลูกคนอีก
อืม <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะอันนี้ต้องอาจจะค่ะ
มันดูเท่นะ เด็กๆชอบ
<laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นอาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยประการหนึ่งนะคะแน่นอนอยู่แล้วหนีไม่พ้นแต่ว่าอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการฝึกให้ลูกของเราเองเนี่ยเขา
ครับ
นั่งอยู่กับที่ได้ด้วยแล้วเราก็จะไม่เดือดร้อนกันมากนักนะคะในเรื่องของการดูแลเด็กในรถนี่ด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วง
ครับ
หลังจากนั้นทุกคนนี่โอ้โห บอกเลยค่ะบอกว่าดีนะเนี่ยที่ให้ลูกนั่งคาร์ซีทนะคะ
<laughs>
อืมครับ
เพราะว่าเหนื่อยมากนะคะไปภูเก็ตนี่คือเหนื่อยมากนะคะแล้วต้องเรียนอย่างหนึ่งว่าตอนนี้อีกคือแน่นอนค่ะกฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยยัง
เหนื่อย อุ้ย
ไง
ครับ
หนีไม่พ้นคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะเพราะว่าทุกเรื่องนะคะมันมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยทั้งนั้นแหละนะคะ
อืมครับ
ถามว่ามีดราม่าไหมคุณสมพรสัมพันธ์
มีอยู่แล้วล่ะ
มีอยู่แล้วอ่าใช่
ข่าวเพิ่งจะออกเมื่อคืนใช่ไหมคะยังไงเมื่อวานเนาะยังไงก็มีดราม่าแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเรียก netizen ใช่ไหมคะชาวเน็ตนะคะก็มีสองมุมเลยแล้วก็พูดกันถึงบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะถ้าเกิดว่าออกมาปั๊บเนี่ยกฎหมายมันก็ดูสวยหรูดีหรอกนะคะแต่ว่า แล้วการบังคับใช้ล่ะมันจะบังคับใช้ได้
อืมครับ
เป็น มีประสิทธิภาพหรือเปล่า
ได้จริงเปล่า
คะ ความเห็นที่ว่าคนออกมาในแง่ลบคือเดี๋ยวเอาแง่ลบก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปแง่บวกนะคะ
ก็กลัว อ่าโอเค
ครับครับ
คือแง่ลบที่ว่าความเห็นที่คนออกมาด่าว่ากฎหมาย car seat เนี่ยนะก็ ความปลอดภัยต่างๆเนี่ยทำอะไรตามใจหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่า
อืม
car seat เนี่ยควรจะต้องมีตั้งนานแล้วไหมอันนี้ที่สองหรือว่าประการที่สามคือแล้วการบังคับใช้กฎหมาย car seat เนี่ยมันจะใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ครับ
คือ แต่ก็ต้องเรียนแบบนี้ว่ามันดีกว่าที่ไม่มีกฎหมายแล้วกันคือถ้าย้อนไปถึงตอนที่คุณโสภรพูดถึงเรื่องกฎหมาย เข็มขัดนิรภัยนะคะก่อนหน้านั้นเองเนี่ย
คนก็คิดอย่างเงี้ย
มันก็
อืมครับ
คือคนก็ไม่ค่อยคาดเนาะบางคนเอาออกด้วยซ้ำไป
โอ๊ยท้องก็ไม่อยากคาด ผู้หญิงกลัว
นะ
<laughs>
เสื้อยับคือ
คะบางคนเอาออกเลย
มันพูดกันไปนั่นแหละ
อืม
จะบอกให้
ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะ
เวลาอยู่บนโลกออนไลน์ถ้าเกิดว่ามีความเห็นเนี่ยนะมันต้องบอกสถานภาพตัวเองด้วยว่ามีลูกเล็กหรือเปล่า
มีอ่า
มันถึงจะชัด
ได้
เพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็คือถ้าคนมีลูกเล็กนี่มันจะชัดเจนกว่า
ครับ อื
ว่า
ใช่ค่ะ
เวลามีลูกเล็กเวลาวิจารณ์เนี่ยโอเคเราเชื่อว่าเขามีประสบการณ์ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะอะไร
ครับ
ถูกไหม
ค่ะค่ะใช่ค่ะคือสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าอันนี้ก็สำคัญนะคะเช่นเรื่องราคา
อ่า
ของคาร์
คนกลัว
ใช่ใช่
ซีทนะคะ
แพง
แพง
เรื่องของคุณภาพอันนี้ต่อไปคาร์ซีทก็ต้องมีการดูแลเรื่องของคุณภาพอาจจะมีมคอหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมาตรฐานอุตสาหกรรมเนาะนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องเข้ามาเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบนะคะคุณภาพต่างๆด้วยมาตรฐานต่างๆด้วยคงไม่ต้องถึงกระทั่งว่าโอ้ดีที่สุดแต่ว่าให้ได้มาตรฐานว่าเนี่ยถ้าเกิดมีการชนหรือมีการ
ถูก ดูมาตรฐาน มาตรฐาน
มีอุบัติเหตุมีการชนท้ายพวกนี้บ้างเนี่ยนะคะ
มีการกระแทก
ครับ
เด็กเนี่ยคืออันนี้เหมือนคล้ายๆโอบอุ้มไว้โอบอุ้มไว้
ไม่หลุดล่อนไป
อืม
นะคะ การที่ขายของเขาเรียกว่าคาร์ซีทตามเว็บขายของต่างๆแบบออนไลน์เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะขายแบบนั้นได้แล้วนะหลังจากนี้เป็นต้นไปก็ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานต่างๆทางด้านอุตสาหกรรมด้วยว่ามันกันอุบัติเหตุหรือว่ากันความเสียหายจาก
ค่ะ ได้จริงไหม
อืมครับ
อุบัติเหตุได้จริงหรือเปล่านะคะถามว่าต้องซื้อระดับแบบโอ้โห premium grade เลยหรือเปล่าเนี่ยคือต้องเรียนว่าคือพวกเราคือในฐานะคนที่มีลูกเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะทำเขาเรียกทำวิจัยเนาะ research กันเอ๊ะยี่ห้อนี้นั่นดีไหมนั่น
อันนั้นดีอัน
อ่
ดีไหมหรือเป
นี้ดี
า
ล่านะคะคือต้องบอกว่ามีราคาเนี่ยตั้งแต่หลักพันไปจนกระทั่งถึงหลักหมื่นเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่เชื่ออย่างหนึ่งค่ะคุณสมพรสมพันธ์มันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไรนะคะถ้ามีเงินมีอะไรมีทองเต็มที่เนี่ยคุณ
ค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่อง
อืมครับ
จะซื้อแบบพรีเมียมก็ไม่ติดนะคะแต่สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยมองว่าคือดิฉันก็ซื้อมาสองอันเพราะว่ามีรถ2คันเนาะ
อืม
แล้วก็มีรถแบบ
นึกว่าเตรียมจะมีลูกสองคน
ไม่ใช่ <laughs> รถ
<laughs> นั่งรถกันเดียว
คล้ายๆกับรถที่ส่งเขาไปโรงเรียนคันหนึ่งแล้วก็รถช่วงที่เป็นวันหยุดวันอะไรพวกเนี้ยนะคะคือ2คันนี้ก็จะ
อ๋อครับ
รถเที่ยวรถใหญ่
มีคาร์ซีททั้ง2 คัน
อืมครับ
ราคาก็ต่างกันแต่ไปมาก็คือที่แพงกว่าหรือที่ถูกกว่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณภาพนะคะ
อืม
คือทุกอย่างมีคุณภาพที่ดีคือเป็นแบรนด์ที่รับรองจากต่างประเทศแน่นอนนะคะ
น่าเชื่อถือ
อืมครับ
แต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า มันก็ดีทั้งคู่ดังนั้นเรื่องราคาเนี่ยฉันมองว่าเราเลือกได้นะคะมันมี
ค่ะ
อืม
range ราคาตั้งแต่หลักพันถึงกระทั่งหลักหมื่นเลยก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะแต่คุณสมพรสมพันธ์เหมือนดิฉันน่ะคือดิฉันเป็นคนที่ชอบ ปั่นจักรยาน
อ๋อครับ
แล้วถามว่ากีฬาเหล่านี้มันอันตรายไหมคุณสมพรสมพันธ์อันตรายอยู่แล้วถูกไหมคะ
ก็มีอันตรายนะ
อ๋อแน่นอนดังนั้น safety ต้องมาก่อนเวลาเราฝึกเด็กปั่นจักรยานเนี่ยให้เขาปั่นเถอะค่ะแต่ว่าเราต้องกันเช่นหมวกกันน็อกสนับมือสนับเข่าทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมถูกไหมคะถามว่าราคานั้นสมมุตินะคะราคาหมวกกันน็อกคุณเนี่ยถ้าคุณเลือกถูกเท่ากับราคาหัวคุณถูกหรือเปล่า
อืมครับ อืม <chuckles>
เนี่ยอ่ะนี้ก็อธิบายให้ฟังแบบประมาณนึงก่อน
ให้มันกันหัว
ครับ
นะคะ
<laughs> ไม่งั้น
คือเวลาถ้าเกิดว่า
ยังไงใส่เหมือนใส่ขันพลาสติกก็ครอบไว้ <chuckles> พอล้มก็แตกไปเลยทั้งขันทั้ง
แค่เอา
ใช่
หัว
มาแปะแค่กลัวตำรวจจับใช่ไหมถ้าอย่างนั้นคาร์ซีทนี่บางท่านฉันเคยอ่านในโลกออนไลน์แล้วแซวเข้าใจว่าต้องเป็นรุ่นเราแน่เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อืม
บอกว่าคือใช้ผ้าขาวม้าผูกเป็นเปล ไว้หลังรถได้ไหม
อ่า
คือแหมคุณขา คือคุณ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่าชีวิตลูกเรามีค่ามากแค่
ลูกสำคัญไหม
อืมครับ
ไหนไม่ได้เอาตัวราคาของ Car Seat เป็นหลักนะคะเอา
เออ
ครับ
มาตรฐานเป็นหลักดีกว่าอย่างหมวกนิรภัยหรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ safety อะค่ะนั้นมองว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่กฎหมายมักจะบังคับให้ต้องใช้อยู่แล้วนะคะแล้วอย่างขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้คุณสมพรสัมพันธ์
ค่ะ อ่า
ครับ
คุณใส่หมวกกันน็อกกับคุณไม่ใส่อ่ะ
อืม
สมมุติมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
เห็น
เปอร์เซ็นต์ในการที่จะ
ผลชัดเจนเลยใช่
ในการที่จะเสียหายเนี่ยนะคะมันค่อนข้างจะแตกต่างกันมากเลยกับคนที่ใส่กับคนไม่ใส่นะคะแล้วหมวกกันน็อกเนี่ยเวลาเราพูดถึง
อืม
ความคุณภาพของมันเนี่ย ตอนนี้นะคะที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดอะราคาแบบไม่แพงอะ
ไม่แพง
ไม่แพงเหรอฮะอืม
ก็ดีอยู่แล้วก็มีคุณภาพ
อ่า
ครับ
ดีอยู่แล้วนะคะเพราะมันมี
เพราะว่ามีคุณผู้ฟังโทษนะครับมีคุณดนัยเนี่ยบอกห่วงว่า
ค่ะ
สินค้า Car Seat เนี่ยมันจะแพงแล้วก็หาซื้อยากโดยเฉพาะตอนนี้จะเห็นว่ามีเฉพาะในห้างด้วยก็เลยเสนอมาด้วยนะครับคุณดนัยบอกว่า ถ้าออกทางด่วนหรือไฮเวย์เนี่ยบังคับใช้เห็นด้วยแต่ถ้าอยู่ในเมืองนี่ควรจะอนุโลมไหมครับ
ก็ ถ้าอันนี้ถามดิฉันในฐานะแม่หรือเปล่า
<laughs>
ดิฉันไม่อนุโลมเลยนะคะคือ
ไม่
อ่ะแล้วงั้นคุณ
หมายถึงว่า ลูกก็จะแบบเอ้ยไม่แต่ตอนนี้เขาขึ้นรถปั๊บเขาขึ้นคาร์ซีทเอง
ครับ ขึ้น ขึ้นครับ
เขาขึ้นของเขาเองเขารู้
เขารู้เลยเด็กรู้
ใช่ คือถามว่ามันอนุโลมได้บ้างไหมก็ต้องบอกว่าบางทีถ้าเกิดมันเกิดมีอะไรที่มันจำเป็นเร่งด่วนจริงๆอ่ะคุณสมพรสัมพันธ์เช่นว่าโอ้ลูกแบบไม่สบายมากเลยอ่ะตอน
เหตุฉุกเฉินอ่ะ ค่ะ
อืมครับ
นี้ต้องรีบไปแล้วอ่ะเนื่องก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าเจ้าที่ตำรวจเองอ่ะถ้าเกิดเห็นเคสแบบนี้ยังไงก็ปล่อยให้ไปเพราะว่า
ใช่
อืมครับ
มันฉุกเฉินจริงๆอ่ะนะคะใ
มันเหตุฉุกเฉิน
ครับ
ช่แต่ถ้าเกิดโอ้โหแบบไฮเวย์ทางด่วนเนี่ยยังไงก็ต้อง
ต้องใช้
นั่งคาร์ซีทแน่นอนแต่ เน้นพูดอันนี้เป็นคำที่เน้นพูดตอบไปกับ คุณพ่อเนี่ยนะเพราะว่าคุณพ่อก็จะเป็นคนอีกยุคหนึ่งเนาะนะคะ
ครับ
ก็บอกไปบอกว่า ถ้าเกิดว่าระยะใกล้กับไกลเนี่ยใกล้ไม่ต้องนั่งแต่ไกลต้องนั่งเนี่ย
อืม ครับ
เด็กก็จะหาข้ออ้างมาแล้วก็บอกว่า
ไม่จริง
อืม
ไปแค่นิดเดียวเองถูกไหมคะ
ก็เหมือน
ครับ
ความคือดังนั้นเนี่ยการฝึกนั่งใช่นั่งคาร์ซีทมันอาจจะเป็นเรื่องของการฝึกวินัยลูกด้วย
ใส่หมวกกันน็อกกันแหละ
ครับ
อันนี้เดือนก็พูดในมุมของคนเป็นแม่เนาะแต่ในแง่ของกฎหมายอะค่ะแน่นอนว่ามันคงไม่สามารถจะแบ่งแยกได้นะคะว่าทางไกลต้องนั่งหรือทางใกล้ไม่ต้องนั่งนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครรู้ว่าใครใกล้ใครไกล
อืม ครับ
ถามดิฉันสิดิฉันรู้
ค่ะ
อ่างั้น
เอาเรื่อง safety เป็นหลักละกัน
ถามดรประภาพรอีกนิดหนึ่งคุณณชนถามมาพอดีบอกว่ากฎหมายคาร์ซีทเนี่ยครับบังคับครอบคลุมถึงรถสาธารณะอื่นๆด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดนะเออ
อันนี้แหละค่ะอาจจะเป็น
อืม
ค่ะมาตรการหนึ่งที่
ครับ
ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐจะต้องให้คำตอบด้วยเหมือนกันเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่า เรื่องของปิกอัพด้วยนะคะรถโดยสารต่างๆกรณีที่
รถกระบะ
อืมครับ
เป็น แท็กซี่ต่างๆนานาสิ่งเหล่านี้ทำอย่างไรคือไม่ได้บอกนะคะว่าไม่ต้องนั่งแต่จะทำอย่างไรให้รถเหล่านี้เด็กขึ้นได้ด้วยแล้ว
ค่ะ
อืมครับ
ปลอดภัยด้วย
อืม
อันนี้แหละค่ะไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะกลายเป็นว่าชีวิตเนี่ยมีทางเลือกอยู่ทางเดียวถูกไหมคะไม่ว่าจะรถคันไหนก็ตามเนี่ยมันจะไปเป็นปัญหาตอนบังคับใช้กฎหมายเนี่ยค่ะอย่างแท็กซี่อย่างเงี้ยคุณสมพรสัมพันธ์เนี่ยก็
ครับ อืม
ค่ะ
คิดนะถ้าสมมติเราพาลูกนั่งเครื่องบินไปต่างจังหวัดแล้วรถที่เราเช่าไม่มี
ครับ
Car Seat ทำอย่างไร
อืม ครับ
แท็กซี่ไม่มี Car Seat ต้องทำอย่างไรซึ่งตรงเนี้ยฉันว่ามันมีหลายประเทศที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างได้นะคะเพราะว่าหลายประเทศเขามีกฎหมายนี้ไปตั้งนานแล้ว
ค่ะ เขาก็แก้มาก่อนแล้ว
อาครับ
เออ
<laughs> เดี๋ยวมาเล่าหลังเบรกนะคะว่า
เราดูก็ได้
อืม
ประเทศอื่นเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
คือจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของจักรยานยนต์นะ หลายๆคนคิดว่าระยะทางใกล้ๆไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกก็ได้
อาใช่ไปแค่นี้
แล้วก็จำนวน
ใช่แล้วค่ะ
เองปากซอยเอออย่างเงี้ย
อุบัติเห ตุที่เกิดขึ้นจริงๆ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลจะเห็นได้เลยว่ามันมักเกิดในถนนสายรอง ถนนสายรองก็คือถนนใกล้บ้าน
ครับ
คิดว่าแป๊บเดียวถึงบ้าน พวกนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็
อืม
จะเป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนของคนที่ ไม่สวมหมวกกันน็อกเสมอเลย เพราะฉะนั้น ระยะนี่มันไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามันจะไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เช่น
ครับ
เราขับแค่1กิโลเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นลูกเราจากข้างหลังจะกระเด็นไปข้างหน้าแล้วก็ทะลุกระจกไปนึกถึงภาพเวลาเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเด็กๆนี่
มันน่ากลัวนะคะ
อืมครับ
มันจะน่ากลัวมากเพราะฉะนั้น เราก็จะเข้าใจเลยว่า <laughs> เราต้องให้ลูกนั่ง <laughs> เพื่อความปลอดภัยของลูก
อาใช่ครับ
นะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะต้องหาทางออกให้นะคะอย่างเช่นตัวอย่างเรื่องรถปิกอัพหรือว่า
ถูกต้อง
อาใช่
รถ
รถโดยสาร
รถ
สาธารณะทั้งหลาย
สาธารณะ
สาธารณะ
แบบนี้นะคะเดี๋ยวหลังเบรกฉันเอา
ครับอืม
กรณีในต่างประเทศมาให้ เล่าให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะงั้นตอนนี้ฟังข่าวต้นชั่วโมงค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
100.5 คืบหน้าข่าว News UPDATE ช่วงทันข่าวทันกฎหมาย